การดูดไขมันหรือการผ่าตัดกระเพาะนั้นดีไหมนะครับ <laughs> คำถามนี้โอเคเลยครับดีมากๆเพราะหลายคนผมเข้าใจนะครับว่าอาจจะแบบพยายามเต็มที่แล้วเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรูปร่างแต่มันก็อาจจะทำไม่ได้เลยแบบเอ้หาทางลัดซะหน่อยหาทางแก้ซะหน่อยด้วยกันคิดว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ดีไหมแต่เอาเป็นว่าถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับผมคงไม่สามารถแนะนำได้จริงๆนะอันนี้ผมฝากให้เราพิจารณาด้วยตัวเราเองนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับปัญหาของใครหลายๆคนแต่สิ่งที่ผมขอฝากให้เรารับรู้ไว้ก็แล้วกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการดูดไขมันหรือการผ่าตัดกระเพาะมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะและที่สำคัญไม่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเราก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเหมือนกันซึ่งตรงนี้เป็นความรู้ที่ผมได้ฟังจากคุณหมอเลยนะครับคุณหมอก็จะแนะนำเลยครับว่าต่อให้คนที่เขาดูดไขมันนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ดูแลตัวเองเขาไม่คุมอาหารเขาไม่ออกกำลังกายเดี๋ยวสิ่งที่เขาดูดไปมันก็จะกลับมาใหม่แม้กระทั่งคนที่เขาผ่าตัดกระเพาะก็เหมือนกันครับจริงอยู่นะที่เขาอาจจะทานอาหารได้น้อยลงแต่อาหารที่เขาเลือกก็ต้องเป็นอาหารที่ดีมีประโยชน์ได้รับโภชนาการให้ครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายจริงๆเหมือนกันและแน่นอนครับไม่ว่าเราจะทำแบบไหนเราก็คงต้องมีการออกกำลังกายบ้างทำให้ระบบเผาผลาญเราดีด้วยการทำ weight training ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างในการ burn ให้ดีด้วยการทำ cardio อย่างเงี้ยครับคือมันก็ต้องต้องทำอยู่และที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่าย <laughs> ซึ่งผมก็แอบได้ยินมาว่ามันก็เยอะอยู่นะหลักหมื่นหลักแสนนะครับก็อยู่ที่เราลองพิจารณาแล้วล่ะครับว่ามันจำเป็นต้องทำจริงๆไหมรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงต่างๆนานาก็ขอให้เราศึกษาหาความรู้ให้รอบด้านก่อนที่จะลงมือทำถ้ายังไงขอฝากไว้แล้วลองไปปรับใช้ดูนะครับ